มา เฮ้ยมันมันเอาไว้
ไปหาหลังบ้านว่าหลัง
โหลร้อยนะ
หลังบ้านเยอะกว่านี่แล้ว
จริง อ๋อ โหลอะไรมึงบอกว่าโหลร้อยจริง
อืม
เคยมีเลย มีคนถอนโคลนไปแล้วเนี่ย
ไม่เคยมี
สองสามวันนั้น อีกสองสามวันอยากเห็นได้เห็นเบิ้ลเริ่มเบิ้ลเริ่มอะไรเงี้ยเบิ้ลเริ่มเขาเนี่ยเบิ้ล เอาวันนึงก็มาในนี้
อะไรต้องห้าวันก็แล้ว
โหลอะไรมึง
ก็รับซื้อโลโลอ่ะ
โหลร้อย
จ้ะ
ปีนี้มันเฮ็ดมันออกไวกว่านะ
จ้ะ ค่ะเก็บ
หาเขาเขาหาขายหรือว่าหาไงครับพี่
หากัน หาขายค่ะ
โลโลเท่าไหร่ครับพี่
โลละร้อยค่ะ แลกออก
อืม อ๋อทำไมปีนี้เห็ดมันออกออกไวจัง
อืมก็ฝนมันแล้งนานไง
อ๋อ
แล้งติดต่อกันสองเดือนสามเดือนพอฝนตกมันก็
ครับ
จะเพาะเชื้อ
อืม
อ่าพอฝนตก สักประมาณอาทิตย์นะมันก็จะ เออ
อ๋ออ๋อ
งอก ค่ะ
ครับแล้วชาวบ้านมีรายได้จากนี้เยอะไหมครับช่วงนี้ช่วงหาหาเห็ดขายนี่ครับ
ก็ ก็มีบ้างแหละแต่ว่าตอนนี้มันยังงอกไม่เยอะไม่มากแบบว่าได้คนละโลสองโลอะไรประมาณเนี้ย
อืม อ๋อบางคนก็หาขายเหลือจากขายก็เอาไปทานหรือว่าไง
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม เขาเรียกเห็ดอะไรนะพี่
เห็ดเห็ดเม็ดค่ะ
เห็ดเม็ดเอาไปทำอะไรได้ครับ
ค่ะ เอาไปแกงแกงกับสับปะรดแล้วก็
อืม
เอาไปยำกับมะม่วงใส่ปลาจริงจังค่ะ
อืม อืมครับ
แล้วก็บางคนก็เอา ไปทำได้หลายอย่างทำกินกับน้ำพริก
ครับ
อ่าน้ำพริกกะปิ
อ๋อไปลวกไป
ใช่
อะไรนะ
ไปลวกไปต้มก่อน
อืม
มันจะขมมาก
อืมครับ
ห้ามกินไม่ได้
เอาไอ้มิวไปแล้วสลับกันนี้
อ๋อสลับกัน
เนี่ยเนี่ยติดนี่มันมันก้าวกลางวันแล้วแต่เรามิวก้าวกลางวันได้นอนอยู่กลาง มันได้มันกำก้นนัวก็ว่าไม่เอาไว้ให้ป่าว่าเดี๋ยวหาเครื่องก็กัน